สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับ หายไปพักหนึ่งครับ เตรียมงานครับ เตรียมงานนะครับ ต้อนรับนะครับ อบต.พนมไพรนะครับเข้าศึกษาดูงานนะครับที่สุทัศน์ฟาร์มปูนาครับ วันอังคารที่15กันยายนนะครับ2563ครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลย พามา ดูน้องๆนะครับน้องปูนะครับเห็นไหมครับโน่น ตัวโน้นอยู่ไกลนิดนึง พวกนี้อิ่มแล้วครับ วันนี้ให้กิน <coughs> ไข่ผำครับมีไข่ผำ อาหารโปรดของน้องๆเขา นะครับนี่ตัวเขียวเลย เห็นไหมครับ ไข่ผำนะครับเป็น พืชน้ำนะครับชนิดหนึ่งนะครับ เม็ดกลมๆนะคะโปรตีนสูงมากนะครับ คนก็รับประทานได้ครับ ปูก็ชอบนะครับ ครับ ดู ถ้า แถวไหนมีนะครับ สามารถเอามาให้น้องปูเขากินได้นะครับ นี่ฮะ ชิลมากเลย ชิลๆอารมณ์ดี ครับ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ บ่อนี้ ผสมแล้วนะฮะ รอจำหน่ายให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ท่านใดที่สนใจ จะนำไปเลี้ยงนะครับทดลองเลี้ยงก็ดี เลี้ยงเป็นอาชีพก็ดีนะครับ นี่ครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงไม่ยาก เลี้ยงง่ายๆเริ่มแรกก็ต้องมีบ่อก่อนนะครับ จะเป็นบ่อ ผ้าใบนะครับกระชังบกก็ได้ครับวงบ่อซีเมนต์ก็ได้ครับ หรือบ่อปูนแบบนี้ก็ได้ ในโอ่ง ในถัง ในกระมัง เลี้ยงได้หมดครับภาชนะอะไรก็ได้ที่สามารถใส่น้ำได้ แล้วก็ ไปใส่พ่อแม่พันธุ์นะครับนี่ค่ะ นี่ตัวเมียครับ อิ่มแล้วขึ้นมาพัก นะครับ พวกนี้พร้อมไข่แล้วครับ พร้อมจะไข่แล้วท้องอ่อนๆแล้วครับ สุขภาพดีครับแข็งแรงนะฮะ ครับ ดูเลย นี่ครับ เลี้ยงง่ายๆครับเลี้ยงง่ายๆ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สุทัศน์ฟาร์มปูนานะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 17 หมู่ 14 ครับ บ้านดอนกอย ตำบลหนองฮี อำเภอหนองฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่า เพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาชมฟาร์ม ยินดีต้อนรับนะครับ โทรเข้ามาก่อนล่วงหน้านะครับ เพราะว่าบางทีก็ไปส่ง ปูนะครับ จะได้ไม่พลาดครับ ขอบพระคุณมากครับที่การติดตาม สวัสดีครับ